อ่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดีเจซอง
และดีเจมิน
ในรายการ
วิทยุสื่อรัก
สามารถรับชมใน FM 59.55 ได้ค่ะ
ค่ะ
พบกันในครั้งแรกในช่วง Love News
จากข่าวแรกนะคะ เรื่องรักไม่สมหวังของนักเรียนม.6 คิดสั้นผูกคอลาโลก พ่อเผยเมื่อกลับถึงบ้านไม่พูดไม่จากับใคร เดินขึ้นบนบ้านหายไปนานร่วมชั่วโมง เอะใจขึ้นไปดูพบ
พบคอ พบผูกคอลาโลกแล้ว
แพทย์สุดยื้อคาดว่าอาจจะเกิดจากความรัก
เมื่อเวลา2 ทุ่มที่ผ่านมา พันตำรวจตรีมงคลบัวจันทร์ สารวัตรเวรสภ.สุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตภายในบ้านเลขที่ 154/27 ถนนสายทอง 4 เขต เทศบาลเมืองสุไหงโกลก จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่และมูลนิธิน้ำใจสุไหงโกลก เข้าตรวจสอบพบเพื่อนนักเรียนและชาวบ้านจำนวนมากยืนมุงดูอยู่หน้าบ้านพักหลังจุดเกิดเหตุ ที่เกิดเหตุนั้นอยู่ชั้น2ของบ้านพัก เจ้าหน้าที่พบเชือกไนลอนสีขาวตกอยู่บนพื้น
ค่ะ
ส่วนผู้ตายญาติได้นำส่งโรงพยาบาลสุไหงโกลกไปก่อนหน้าแล้ว ทราบชื่อคือนายวรวัฒน์ บุญอักษรชัยอายุ 18 ปี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสุไหงโกลก ที่ลำคอมีร่องรอยถูกเชือกรัดเสียชีวิตประมาณ 1 ชั่วโมง
จากการสอบสวนนายสมทบ ปุ่นอักษรชัย อายุ 42 ปี บิดาของผู้ชาย ทราบว่าก่อนเกิดเหตุหลังจากที่ผู้ตายเดินเข้าบ้าน โดยไม่พูดจากับใคร ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสองประมาณ1ชั่วโมง ตนแปลกใจเดินเข้าไปดูภายในห้องลูกชาย ใช้เชือกผูกคอราวกับไม้ จึงได้แกะเชือกแล้วนำลูกชายลงมา ก่อนที่จะเรียกญาติๆให้ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลสุไหงโกลก เพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิตแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนเหตุคาดว่าน่าจะเกิดมาจากเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังของลูกชาย
ความรักนี่ทำให้คนตาบอดได้จริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ตาบอดแล้วบอดแล้วตายเลยค่ะ <laughs> ไม่บอดถึงกับตายเลย
แต่ว่าในโลกนี้ก็ยังมีรักแท้ซ่อนอยู่นะคะ
ใช่ อย่าสิ้นหวังค่ะ
หลังจากเป็นข่าวฮือฮาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับเรื่องราวของหนุ่มไทยที่แต่งงานกับศพในวันที่จัดงานของศพของเธอ
ใช่
ล่าสุดเห็นทีว่าประเด็นนี้จะไม่ได้ถูกพูดถึงจำกัดแค่ในเมืองไทยซะแล้ว เมื่อตอนนี้สื่อดังต่างประเทศ ได้เอาข่าวนี้ลงเรียบร้อยเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ใช่ โดยเว็บไซต์ Daily Mail เว็บหนังสือพิมพ์ชื่อดังของอังกฤษ ได้ระบุข่าวรายละเอียดว่าเกิดเรื่องราวสุดอึ้งในจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทย เมื่อหนุ่มผู้กำกับรายการโทรทัศน์นามหนึ่งว่าเดฟ ชรินทร์ ยิ่งยืน ได้จัดพิธีวิวาห์ระหว่างตัวเองกับศพแฟนสาว
สอบเลยเหรอคะ
ศพค่ะศพ
โอ้
และศพแฟน ชื่อแอนนา สริญญา คมสุข หลังจากที่แฟนสาวได้เสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุ โดยมีการจัดการแต่งตัวให้ตัวเองและศพแฟนสาวเหมือนกับคู่บ่าวสาวคู่อื่นๆ ก่อนจะโพสต์รูปถ่ายลงบนเฟซบุ๊กและรูปเหล่านั้นก็ถูกแชร์ต่อๆกันถึง 50,000 ครั้งเลยทีเดียว
โอ้จากข่าวดังกล่าวนะคะทำให้มีการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่ในหมู่ชาวต่างประเทศ ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปอย่างหลากหลาย บ้างก็ว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสะเทือนใจอย่างมาก
ใช่
บ้างก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นการจัดฉากของแฟนหนุ่ม บ้างก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมศพไม่มีสภาพแข็งทื่อหลังตายบ้าง และส่วนหนึ่งก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าทำไมจึงแต่งตัวเจ้าสาวให้โป๊ แต่อย่างไรก็ดี นั่นก็เป็นเพียงความเห็นจากชาวต่างชาติที่มีต่อข่าวเท่านี้
ค่ะ ต่อไปพบกับช่วง
ดูดวงรายเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2556 ค่ะ
จากดีเจ
ฮู้
มาพบกับดีเจอัน
และดีเจนาค่ะ
ในช่วงดูดวงในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2556 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการราศีแจ้งเกิดค่ะ วันนี้นะคะมีคนที่ส่งมาจากทางบ้าน ชื่อน้องน้อยหน่าค่ะ อายุ 28 ปี โอเค อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ ก็คือมีเรื่องจะมาถามก็คือ สวัสดีนะคะดีเจทั้งสองคนจะมาถามเรื่องราศีพฤศจิก คนโสดในช่วงนี้และคนมีคู่ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ นะคะ ราศีพฤศจิกนะคะ คนโสดในช่วงนี้จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองค่ะ เพราะว่าจะเกิดเรื่องดีเรื่องร้ายที่กระทำกับคุณค่ะ ส่วนคนมีคู่มีแวว return กับคนเก่านะคะ ต้องแยกทางกันไปพักใหญ่ค่ะ แบบว่า จะเหนือการคาดหมายค่ะ ถ้าเกิดว่าแนะนำให้ชวนกันไปทานข้าวนอกบ้านและให้ของขวัญกันค่ะ โอเคค่ะ ส่วนคนต่อไปนะคะ เชิญดีเจอันพูดได้เลยค่ะ
เราจะมาอ่านจดหมายทางบ้านจากน้องเต้นั่นเอง ถามว่าราศีกันในเดือนเนี้ย มีอะไรแบบ อะไรยังไงบ้างคะ เดี๋ยวพี่ดีเจอันก็จะอ่านให้ฟัง ราศีกันคนโสด มีโอกาสของการเริ่มต้นในการสร้างสิ่งดีสำหรับคุณกับคนใกล้ชิด ค่อยๆเป็นค่อยๆไป การไม่คาดหวังจะทำให้คุณสบายใจ ที่จะคบและคุยกับคนที่เข้ามา ส่วนคนมีคู่นะคะน้องเต้ ระวังเรื่องเพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนหวังดีแต่ประสงค์ร้าย จะมาคอยยุแยงให้คุณเข้าใจผิดกับคนรักได้ง่าย ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ เพื่อนๆทางชาววิทยุสื่อรักนะคะ
สื่อรัก
ต้องการอยากฟังเพลงอะไรขอทางเราได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีสายเข้าค่ะ
สวัสดีครับนั่นใช่ดีเจซองและดีเจบีหรือเปล่าครับ ผมจะมาขอเพลงคันหูหน่อยครับ เพราะว่ามันสนุกดีครับ
ต่อไปพบกับพวกเราในช่วง เพลงฮิตติดชาร์ต เสียงโหยหวนนะคะดี
ค่ะ
อันดับ 3 ค่ะ อยากหยุดเวลา
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง
พี่มากพระโขนง
อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้อง ไป
อันดับ 2 ค่ะ ที่รักเธอ
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุข เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ
ส่วนอันดับหนึ่งแน่นอนอยู่แล้ว มันต้องเพลง
เดี๋ยวค่ะหยุดก่อนต้องเอาให้ลุ้นค่ะ เพลงอันดับหนึ่งจะเป็นเพลงอะไร ติดตามชมได้เลยค่ะ
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ รักเธอจะเปิดมา รักเธอจะเปิดมา รักเธอจะเปิดมา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งกระชอก เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้ามี
Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.